ครับพี่โจ้ครับกับคนกล้าท้าชนวันนี้ครับเริ่มบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ ก็ตอนนี้ถ่ายทำไป 80%แล้วครับครับก็สนุกดีฮะเรื่องเข้มข้นนักแสดงทุกคนมีความตั้งใจในการทำงานแล้วทุกคนก็มีฝีมือนะครับครับ
เนื้อเรื่องเรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับสำหรับคนกล้าท้าชนครับ
มันเป็นเรื่องราวของตำรวจยศน้อยนะครับ ที่รักความยุติธรรมแล้วก็ถูกส่งตัวไปอยู่ที่ตะเข็บชายแดนหมู่บ้านที่ตะเข็บชายแดนนะครับ เพื่อไปรับภารกิจช่วยเหลือ พวกพี่น้องที่ตะเข็บชายแดนนะฮะแล้วก็บ้านเมืองที่ชายแดน
ครับ
เขาก็ต้องกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ตำรวจกลุ่มหนึ่งด้วยกันนะครับ เขาต้องเจอศึกหนักเจอพวกกลุ่มผู้มีอิทธิพลสายสีเทานะฮะพวกเจ้าพ่อ ทั้งในกฎหมายและนอกกฎหมายครับ เรื่องราวก็เข้มข้นสนุกครับครบทุกรสนะฮะ
ครับ
รับรองได้ครับก็ฝาก
และเหลืออีก20%นี่คือเหลืออะไรอะคะ
ก็จะเหลือเก็บคิว มี แอคชั่นนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นบทสรุปของเรื่องช่วงท้ายๆครับครับผม
พี่โจ้อย่างปัจจุบันมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะพวกตำรวจนี้เราได้มีศึกษาหรืออะไรเข้ามาปรับใช้บ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้กระแสตำรวจมาแรง
มันมีกระแสตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมี ในกลิ่นของตำรวจนะฮะก็จะมีตำรวจทั้ง สีเทาและไม่สีเทาอะไรเงี้ย มันก็จะปะปนในเรื่องแต่ว่า เรื่องมันก็จะสรุปว่าคนที่คิดไม่ดีอะฮะมันก็เหมือนจะแพ้ภัยไปอะไรเงี้ยครับก็ต้องเอาคนที่ดีตำรวจที่ดี ปกครองที่ไม่ดีอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
ส่วนตัวเราเครียดหรือว่ากดดันไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ ละครของเราก็ตำรวจด้วย
อ๋อไม่อะครับ
แต่เป็นยุคเรามันเป็นยุคเมื่อ
มัน
20 ปีที่แล้ว
ผมย้อนไป20ปีที่แล้วครับ เหตุการณ์ย้อนไป20ปีที่แล้วครับ
อ่ะยูโรครับ
ครับ
บทบาทของเราครับ
จากปืนเป็นตำรวจ
บทปืนเท่เลย
ครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ตำรวจใหม่ไฟแรงครับที่ตั้งใจทำมีอุดมการณ์เป็นตำรวจใหม่ที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเจอหัวหน้าที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีแต่เราก็จะสู้เราก็จะไม่ถอยเหมือนกันครับก็จะเป็น character ที่มีความมีกลิ่นความ comedy ด้วยในเรื่องนี้ครับ
เป็นการเป็นงานมากเลยนะคุณวันนี้เนี่ยเป็นทางการมากเลยดูเก่งๆเลยปะ
ฮะ ครับ
ยากง่ายยังไงไหมพี่ยูโรกับการรับบทเป็นตำรวจของเราในเรื่องนี้ครับ
อะไรนะฮะ จริงๆผมเคยเล่นบทตำรวจมาค่อนข้างที่จะประมาณ4-5เรื่องแล้วครับแต่อันนี้จะเป็นเรื่องที่ยศน้อยที่สุดเป็นยศแบบ เลเวล2 10ตำรวจโทครับก็จะค่อนข้างที่จะเล่นไม่ได้มีความเป็นผู้ใหญ่มากก็จะเป็นความเด็กที่แบบเพิ่งจบใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวผมได้ไม่ยาก
บูแอคชั่นมันมีเยอะไหมครับ
บูแอคชั่นถามก็มีประมาณหนึ่งครับอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนคำบูแหลกลานบูเผาไหม้อะไรไม่ได้ขนาดนั้นก็จะเป็นการตำรวจแบบ real ๆจริงๆที่มีการจับก็จะเป็นการบูแบบจับล็อกจับ เขาเรียกว่าอะไรจับคุมตัวอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ
แต่ action acting อะไรเราก็ได้หมดในเรื่องของการ สู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ได้ครับเพราะว่าผมก็ผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้ว ครับ
พูดถึงเจนนี่นิดนึงค่ะ
อย่างนี้ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เรารับบทอะไร
ก็เรื่องนี้รับบทเป็นพลอยสวยค่ะ ก็เป็นการเล่นละครบู๊เรื่องแรกของเจนนี่ค่ะ ก็ในเรื่องเนี่ยก็คือ character เขาจะเป็นประมาณแบบ เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยอะไรเงี้ยแบบชอบแบบรักความถูกต้องมากใครทำผิดก็คือแบบว่ายอมไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็แบบว่า เขาเรียกอะไร เข้าเข้าแบบเข้าชาร์จ <chuckles> เข้าชาร์จเออ
บวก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 
บวกสู้ไม่ถอย
แบบว่าเป็นคนแบบบวกอะไรเงี้ยกับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะแบบ
ถ้าไม่ผิดนะ
ไม่ยอมเลยค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เราก็บู๊
ใช่ค่ะเรื่องนี้บู๊เต็มตัวเลย
บูบูเยอะกว่าผมด้วย
รู้เยอะ
เป็นคนที่เก่งมากค่ะในเรื่องหนูบอกเลยเรื่องนี้นางเอกแบบเก่งสุดๆ
อย่างนี้ก็ต้องไปเรียนอะไรเกี่ยวกับ
เป็นตัวแทนของกลุ่มชาวบ้านครับเขาเป็นตัวแทนกลุ่มชาวบ้านที่
อะไรนะคะ ใช่
จะมีพวกผู้มีอิทธิพล มากดดันน่ะบีบอะไรเงี้ยเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มชาวบ้านที่จะต่อสู้ในขณะเดียวกันก็จะมีตำรวจคนเนี้ยที่ถูกย้ายไปในยศน้อยก็ต้องไปร่วมมือกันช่วยอะไรครับ ทั้งสายสีเทาพวกกลุ่มมาเฟียใหญ่แล้วก็ ทั้งนอกกฎหมายและในกฎหมายก็จะเนี่ยเขาจะถูกบีบอ่ะก็จะมีแต่จะมีกลุ่มตำรวจเล็กๆที่มาคอยช่วยเหลือกันเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
แสดงกับพี่ยูโรยังไงบ้างครับของ
ก็ดีค่ะแสดงกับพี่ยูโรสนุกดีค่ะเป็นคนแบบว่า energy แบบล้นมากอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยจะเห็นเขาว่างเท่าไหร่เขาก็จะหาอะไรทำแบบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยในกองอะไรเงี้ยค่ะ
ผมเป็นพลังบวกให้ทุกคน
เหรอ
ครับ
ป่าดันในเรื่องนี้ยูโรจ๋า
โอ้ยผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลย <laughs> โอ้ดันไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ไปด้วยกันดีกว่าครับไปด้วยกันไปด้วยกันทุกๆคนครับ ครับ
อ่ะ พี่ไหม
พี
เรื่องอะไรคะ
ค่ะ เรื่องนี้รับบทเป็นตำรวจค่ะ เป็นการรับบทตำรวจครั้งแรกด้วย
ตำรวจเหมือนกัน
ค่ะ
แต่บทของเราจะแตกต่างจากแบบคนอื่นๆอะไรยังไงบ้างครับจุดเด่นของเราลูก
ก็ คือจริงๆแล้วหมวดนาก็เป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งแล้วก็ตั้งใจทำงาน เชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดีทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าตอนท้ายๆเนี่ยอาจจะแอบดื้อนิดนึง
เชื่อฟังพ่อแม่ด้วยเหรอ
เออ เชื่อฟังพ่อแม่
อ่า
อ๋อ
ด้วย
อ่ะ ถึงน้องนะครับของเราเป็นยังไงบ้างครับบทบาท character ครับ
หนูเหรอคะ
ได้ใช่ครับ
หนูรับบทเป็นแหวนนะคะ ก็เป็นลูกของตำรวจค่ะ ที่รักพ่อรักน้อง แล้วก็ เปิดร้านขายของ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับ พลอยสวย ก็คือเป็นคนสดใสร่าเริงค่ะ ก็ถือเป็น ครั้งแรก ที่ได้รับบทเด่นๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้สนุกสนานมาก ก็คือเข้าฉากกับทุกคน ก็คือทุกคนตั้งใจทำงาน แล้วก็พี่โจก็น่ารักมากๆค่ะ
โอ้โหจบที่พี่โจน่ารักมากเลย
โจน่ารักมาก
ฝั่งนี้นะครับเป็นไงบ้างครับบทบาทของเราพี่จอของน้องๆครับอ่ะยังไงบ้างเอ่ย
ลุย
ผม character เล่นเป็นลูกกำนันครับเล่นลูกกำนันนะครับเป็นผู้อิทธิพลในหมู่บ้าน แล้วก็ใหญ่ได้เพราะอำนาจของพ่อ นะครับก็นั่นแหละฮะไม่ได้มีอะไรเลยเป็นเด็ก เด็กที่ ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับใหญ่ได้เพราะพ่อจริงๆนะครับแล้วเรื่องนี้บอกเลยสนุกมากๆครับนะครับนี่ต้องขอบคุณพี่โจด้วยนะครับเรื่องนี้
ทำไมปิดท้ายขอบคุณพี่โจกันหมดเลยเนาะแล้วเหลือเราต้องขอบคุณใครขอบคุณยูโร
ขอบคุณยูโร
เดี๋ยวผมจะจบด้วยขอบคุณยูโรที่ได้ส่งเสริมพี่เรื่องนี้พี่ดังแน่
ของเราต่อเลยพี่จอจ๋า
สวัสดีครับไพศาลคุณหนูครับในละครเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นเคนครับ ก็เป็นลูกเจ้าพ่อนะครับเป็นลูกของเสี่ยป้อมนะครับก็รับบทโดยพี่ไทยนะครับ ก็เป็นคู่ปรับกับคุณยูโรครับ ปรับกัน character เรื่องนี้ก็จะสั่งการอย่างเดียวครับ สั่งการแล้วจะมีลูกน้องมือซ้ายมือขวา ก็เปลี่ยน character นะครับจากบทบาท พระเอก ครับก็จะเป็นโกงครับเรื่องนี้จะเล่นโกงนะครับก็จะเป็นคู่ปรับกับคุณยูโร
ครับเรื่องนี้ก็เล่นเป็นตำรวจครับเล่นเป็นคนดีเป็นหัวหน้าของยูโร
ครับ
คุณยูโรด้วยครับ อ้าวยังไงต่อล่ะ ยูโรลุย
โอม
ครับผม
โอม
ครับชื่อโอมครับเล่นเป็นเปียกนะครับในเรื่องก็จะเป็นเด็กเกเรกะล่อน ซึ่งในเรื่องก็จะไปจีบแหวนนะครับซึ่งเป็นลูกตำรวจ ครับผม ก็ในเรื่องก็จะเป็น ไปจีบแหวนนะครับซึ่งพ่อเขาก็ไม่ชอบในเรื่องก็จะเป็นแบบ comedy เล็กน้อยนะครับกับพ่อของเขา ที่จะตีกัน <laughs> เรื่องแรกครับผม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
สุดๆครับ ครับก็รู้สึกดีครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เป็นมืออาชีพทุกคนเลยครับผมได้ประสบการณ์มากมายนะครับผม
ยกเว้นพี่ยูโร
เก่ง
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม
เก่งครับใช้ได้ครับแล้วก็ในบทเขาสุดท้ายก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยฮะ
ครับ
แนนซี่แนนซี่ มาแนนซี่
เซอร์ไพรส์มากเรื่องนี้แนนซี่เล่นเป็นแม่นางเอก แม่หนู
อ๋อเล่นเป็นแม่
ใครเป็นแม่ใครเป็นแม่นะคะก็ฝากด้วยคุณสงครามค่ะ
แม่ยังสวยอยู่เลย
ครับ ก็ฝากติดตามคนกล้าท้าชนด้วยนะครับพวกเราก็ตั้งใจมากๆทุกๆท่านเลยทุกคนร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนกล้าท้าชนก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วก็ขอให้ทุกคน รอชมความสนุกความมันคนกล้าท้าชนนะครับผม